สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพานำแพรเซี่ยงไฮ้มาทำเป็นบอนไซแบบนี้นะครับผมก็วิธีทำไม่ยากเลยก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะเลือกต้นแพรเซี่ยงไฮ้ที่พันลำต้นนะครับค่อนข้างจะอวบใหญ่นะครับมาทำนะครับ มันจะง่ายต่อการดัดนั่นเองนะครับ ผมจะทำเป็นบอนไซในตามจินตนาการและอุดมการณ์ของผมนะครับผมจากนั้นนะครับเราเลือกต้นมาแล้วเราก็เด็ดใบลิใบออกให้มันหมดเลยนะครับผมให้มันเหลือเฉพาะก้านของต้นไว้นะครับส่วนอุปกรณ์นะครับผมก็จะใช้ลวดนะครับนี่ใช้ลวดเบอร์ใหญ่นะครับผมซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผมนี่เราซื้อมาเลยเพื่อที่จะทำอะไรนะครับผมก็จะเอามาดัดนะครับทำเป็นขาตั้งก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อที่จะยึดต้น แพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะครับ เข้ากับกระถางนะครับเพราะว่าเวลาเราดัดนะครับมันจะยุ่งยากหน่อยนะครับนี่ช่วยในลักษณะนี้นะครับผมทำออกมานะครับหากใครสนใจที่จะทำก็ลองเอาไปทำนะครับผมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับผมทำแบบนี้เลยนี่เห็นไหม นั่นแหละ ไม่ยากเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะเอาแพรเซี่ยงไฮ้ของผมนะครับมามัดเข้ากับ cable tie นะครับนี่นะครับลักษณะนี้นะครับ ทำไมผมถึงทำแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเอาไปปลูกมันจะได้ไม่โอนเอ็นนะครับผมนั่นเอง นะ นะครับเราทำไปเลยนะครับผมรัดตรงนี้นะครับเราไม่ต้องดึงเข้าไป จนสุดนะครับพอให้แน่นพอดีนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะเอาลวดอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมใช้ลวดทั้งหมด3เบอร์เบอร์เล็กสุดแล้วก็เบอร์กลางแล้วก็เบอร์ใหญ่นะครับเบอร์ใหญ่ทำฐานนะครับส่วนเบอร์กลางนะครับผมเอามาดัดลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับผมเราจะเอาพันแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับกระถางนะครับผมใช้เป็นกระถางเซรามิกหรือกระถางรูปทรงแปลกตากระถางอะไรก็ได้นะครับผมเราเอาต้นแพรเซี่ยงไฮ้ที่เรามัดเข้ากับลวดแล้วนะครับ เข้าไปใส่ในกระถางแล้วก็ใส่ดินนะครับเห็นไหม พอเราใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมเราใส่ดินไปเลยนะครับง่ายๆนะครับผมเกิดไอเดียสวยๆงามๆเอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับผมไอเดียแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ทำการดัดนะครับเราอยากได้รูปทรงแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็ดัดตามใจชอบของเราเลยนะครับผมเอาที่เราชอบนะครับแล้วดูแล้วสบายตานะครับผมก็จะรดน้ำนะครับทุกเย็นนะครับผมเอาตั้งไว้กลางแดดนะครับข้อสำคัญนะครับเอาตั้งไว้กลางแดดนะครับส่วนปุ๋ยนี่ผมใช้เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับสูตรเร่งรากนะครับกับบำรุงลำต้นนะครับเห็นไหมพอผมทิ้งอันเนี้ยผมทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเกิดหน่อเล็กๆออกมาให้เราตัดออกนะครับส่วนก้านดอกที่ออกดอกไปแล้วนะครับเราตัดออกนะครับเพื่อที่จะให้เขาดูดสารอาหารนะครับไปบำรุงไปเลี้ยงก้านอื่นๆต่อไป ลวดที่เห็นที่ผ่านมานะครับ ผมจะเอามาดัดกิ่งเล็กๆที่ทิ้งไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วหรือ 1 อาทิตย์นะครับ ที่แข็งแรงนะครับ ผมก็จะเด็ดใบออกให้หมดเลยนะครับ เด็ดไปเลยนะครับผม เด็ดไม่หมดนะครับผมพูดผิดขอโทษทีนะครับ ยังไงนะครับผมเด็ดพอให้มันเหลือประมาณสัก6ใบ7ใบนะครับ ต่อก้านนะครับ แล้วผมก็จะเอาลวดไปพันนะครับผม ทำไปเลยนะครับ มันทำง่ายๆนะครับ ผมทำแบบนี้นี่ อันนี้คือลักษณะที่ผมพันลวดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ดัดตามใจฉันอีกเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นนะครับ ผมทิ้งไว้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ดอกก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ดอกแรกนะครับ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจก็ลองเอาไปทำตามได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย